ศึกษา ประเภทประเภทกรีฑารวมระดับมัธยมศึกษาและประเภทกองเชียร์ขอเรียนเชิญนายเอกวัฒน์มากสุขผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามนะคะให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ โรงเรียนบ้านลานนา ประเภทกรีฑารวมระดับประถมศึกษานะคะอันดับที่สาม รองรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่โรงเรียนบ้านลานนาค่ะนักกีฬาขึ้นแท่นรับรับรางวัลค่ะ
ฝั่งนี้ครับธงธงฝั่งนี้ครับ ขออนุญาตขยับไปต่อให้ภาคกลางนิดนึง อ่าโอเค มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามสี่อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ
ประเภทกรีฑารวมระดับประถมศึกษารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ โรงเรียนวัดไม้เสียบค่ะ ขอเสียงกรี๊ดมาเลยนะคะให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะคะ ส่งเสียงกันมาเลยค่ะ
เดินอ้อมหลังนะคะไปยืนฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเออ กล้องนี้นะคะกล้องใหญ่นะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ค่ะ
รับด้วยครับ มองกล้องนะครับผู้ถือธงยิ้มหน่อยครับหนึ่งสองสาม ขออีกรูปค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
และรางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามค่ะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามผู้ถือธงขยับเข้าอีกนิดนึงอ่าโอเค มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
และต่อไปจะเป็นการประกาศประเภทกรีฑารวมระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ สีชมพูค่ะ ไปโรงเรียนธงโรงเรียนเชิญได้ค่ะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ค่ะ และต่อไปเป็นการประกาศผลประเภทกองเชียร์นะคะ กองเชียร์ดูเดือดนะคะ ความพร้อมทุกอย่างนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามค่ะ สวยงามมากนะคะสมสมกับรางวัลแล้วนะคะเต้นกันทั้งวันเลยค่ะน้องๆ
อย่าซ้อนกันครับขยับมาอีกนิดนึงธงมาอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่า มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามขออีกภาพครับหนึ่งสองสาม
ค่ะขอขอบพระคุณนายเอกวัฒน์มากสุขผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามค่ะให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลนะคะ
ลำดับต่อไปเป็นการประกาศผลการประกวดประเภทกระบวนพาเหรด กีฬาฟุตบอลเด็กและเยาวชนเจ็ดคน โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการพิมพ์ปากาจารวะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ให้เกียรติมอบรางวัลแก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ ผลการประกวดประเภทขบวนพาเหรดชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนวัดไม้เสียบค่ะ
ค่ะสวยงามมากนะคะขบวนพาเหรดนะคะเรียกว่าสมมงนะคะ โรงเรียนวัดไม้เสียบนะคะชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ
น้องถือป้ายอย่าบังหน้าตัวเองค่ะลูก อ่าฉีกนิดนึง ขยับเข้ามาใกล้เพื่อนนิดนึง อ่าโอเคธงขยับอีกนิดนึงลูก อ่าโอเคค่ะ สวยค่ะ กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะ ขออีกกล้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขออีกภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นผลการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเด็กและเยาวชนเจ็ดคน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่ โรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามค่ะ
ไปขยับอีกนิดนึงลูก อ่าโอเคครับ นิดเดียว มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม กล้องใหญ่นะ กล้องใหญ่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ขอกล้องเล็กนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ โรงเรียนบ้านลานาค่ะ
มองกล้องใหญ่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ขอกล้องเล็กนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกภาพครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ อยู่ไปเลย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนวัดไม้เสียบค่ะ
ส่งเสียงเชียร์ได้เลยนะคะ ทีมไหนเสียงดังอาจจะมีรางวัลพิเศษนะคะก็ไม่แน่นะคะ
กล้องใหญ่นะค ขอกล้องเล็กนะคะหนึ่งสองสาม อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยค่ะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ค่ะ
เก่งมากๆนะคะ
ไปขยับอีกครับ กล้องใหญ่นะครับหนึ่งสอง
ถ้วยน่าจะต้องถือสองคนนะคะ น้องตัวเล็กจะพาไหวไหมคะถ้าพาไหวโชว์ให้ดูหน่อยนะ
ภาพนะคะหนึ่งสองสาม
ทำแอคท่าหล่อๆกันได้เลยนะคะ
ขออีกกล้องนะครับกล้องคุณครูนะคะผ่านมองคุณครูนะนับหนึ่งสองสาม
นี่นี่มีมีแอคท่าค่ะมีแอคท่าค่ะพาถ้วยไหวไหมคะชูหน่อยค่ะเก่งมากค่ะ
ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขันขอขอบพระคุณผู้อำนวยการพิมพ์ปกาจารวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ไว้ณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ขอเรียนเชิญผอ.สุกัลยาเรืองรักนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลานนานะคะให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลค่ะ ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ หมู่ที่สองบ้านไม้เสียบค่ะ มาแล้วนะคะวิ่งเร็วเลยนะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลเราค่ะ
ขออนุญาตกล้องใหญ่นะคะนับหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะนับหนึ่งสองสามอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมู่ที่สามบ้านลานาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หมู่ที่สามบ้านลานานะคะ วันนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลเราแต่งตัวสวยมากเลยนะคะจำแทบไม่ได้เลยนะคะลุคนักกีฬากับลุค ฟรีสไตล์นะคะวันนี้
ขออนุญาตกล้องใหญ่นะคะนับหนึ่งสองสามค่ะอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะคุณครูเรียบร้อยไหมคะ อ่ะขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสามอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะขอบคุณค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่หมู่ที่หนึ่งบ้านป่ายางค่ะ
ขออนุญาตกล้อง กล้องใหญ่นะคะนับหนึ่งสองสามค่ะอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะนับหนึ่งสองสามอีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ แกงวัวแกงวัว
และรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่ หมู่ที่สี่บ้านสี่กักค่ะ
นักวอลเลย์แบ่งฝั่งละห้านะคะฝั่งละห้านะเดินตรงไปเลยหนึ่งสอง
ท่านจิตประพันธ์สุขช่วยนะคะ นำทีมนักกีฬามาเองนะคะ
คนนั่งข้างหน้าห้าคนค่ะ
ท่าน ท่านรองด้วยนะคะ
เรียบร้อยนะคะกล้องใหญ่นะนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามค่ะขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม ขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสาม ขอกดไลค์หนึ่งภาพค่ะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาครอบครัวอุ่นใจต้านภัยยาเสพติดขอกราบเรียนเชิญ รองปิยมาศ รองผู้อำนวยการนะคะปิยมาศแสงแสงฟุ้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้เสียบค่ะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ รางวัลชมเชยได้แก่ หมู่ที่ห้า บ้านห้วยปรงค่ะ ไม่มีเสียงเฮเลยนะคะ พอได้ชมเชยชมเชยอ่ะดีนะคะ
น่ารักมากนะคะท่านสมาชิกอบตนะคะ
สามค่ะภาพนะคะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสามภาพค่ะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไป รางวัลชมเชยได้แก่หมู่ที่เจ็ดบ้านห้วยทิงค่ะ ไม่มีเสียงเฮมีเสียงโฮก็ยังดี <laughs> อ่าแหมจ้าจ้า
ขอกล้องใหญ่นะคะ
วิ่งเร็วนะคะท่านนี้วิ่งเร็วมากนะคะ
สองสาม
สอบตเดินอย่างองอาจเลยนะคะอ่าค่ะ
อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวขออีกกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามอีกภาพค่ะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
รางวัลชมเชยลำดับต่อไปได้แก่หมู่ที่แปดบ้านควนดินแดงมิตรนะคะ
กล้องใหญ่นะคะ นับหนึ่งสองสามค่ะ
ต่อไปเป็นการมอบรางวัล
อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ดาวซันโว
ขอกล้องเล็กนะคะนับหนึ่งสองสาม
ได้แก่ ดาวซันโวเกาะขันเกมนะคะ
อีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม
ได้แก
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
่ อ่านะคะ ค่ะ ขอขอเชิญท่านผอรองผออีกรอบนะคะนะคะ
นายพานุวิทย์สุดจันทร์ค่ะหมู่ที่เก้าบ้านก่อร้าวค่ะ
เฮหน่อยสิคะเฮหน่อยสิคะ
ดาวซันโวสุดหล่อนะคะ
นี่บ้านของดาวซันโว
เลขสวยนะคะเก้าประตูนะคะดาวซันโวของเรานะคะ อนาคตไกลแน่น อนค่ะ
กล้องใหญ่นะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสามขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณรองผู้อำนวยการปิยมาศแสงฟุ้งผู้รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้เสียบ ไว้โอกาสนี้เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ประกาศผลนะคะกีฬาฟุตบอล สิบเอ็ด คนอายุรวม สี่ร้อย ปีนะคะ ขอเรียนเชิญผอ.สนิดาวงสุริยมาศนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลนะคะให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้แก่นักกีฬาค่ะ น่ารักมากนะคะผอ.ขวัญใจเด็กๆเลยนะคะคนนี้ค่ะ สวยด้วยวิ่งเร็วด้วยนะคะพิธีกรจำได้ติดตาเลยค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามได้แก่หมู่ที่สิบบ้านไสเหรียงค่ะ
กล้องใหญ่นะคะ นับหนึ่งสองสามค่ะ ขออีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะ อย่าพึ่งนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมู่ที่หกบ้านทุ่งใหญ่ค่ะ นำทีมมาโดยท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
กล้องใหญ่นะคะ บังเทปไฟล่างไปนิดนึง อ่า โอเคค่ะ นับหนึ่งสองสามค่ะ อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสามค่ะ อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมู่ที่สองบ้านไม้เสียบค่ะ
กล้องใหญ่นะคะนับหนึ่งสองสามค่ะ อีกภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องเล็กนะคะ นับหนึ่งสองสามภาพนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
นักกีฬารบกวนยังอยู่ในสนามนะคะเดี๋ยวจะได้ขึ้นแท่นร่วมถ่ายรูปกันในพิธีปิดนะคะนักกีฬายังยืนในสนามนะคะทุกคนยังอยู่ในสนามนะคะและรางวัลที่ทุกคนรอคอยนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ได้แก่ หมู่ที่เก้าบ้านป่าร้าวค่ะ พามาแล้วนะคะ
มาดูเป็นลม จัด
ป้าจุของเรานะคะ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ซื้อตัวมาจากไหนไม่รู้นะคะ
นักกีฬานั่งนั่งข้างหน้านิดนึง
นี่คือทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตบอล สิบเอ็ด คนอายุรวม สี่ร้อย ปีนะคะ ดูหน้าตาแล้วไม่น่าถึงเลยนะคะ ไม่มีใครชราเลยนะคะตรงนี้
ก้มนิดนึงค่ะบังหน้าพอ กล้องใหญ่นะคะนับหนึ่งสองสาม ยิ้มค้างไว้เลย อ่ะขออีกกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามค่ะเดี๋ยวก็อีกนิดหนึ่งมานะผมหนึ่งสองสามค่ะอีกภาพนะคะอีกภาพนะนับหนึ่งสองสาม
นักกีฬาอยู่ประจำที่ก่อนนะคะเราจะต้องถ่ายรูปโชว์ถ้วยร่วมกันก่อนนะคะ เราจะถ่ายโชว์ถ้วยพร้อมพลุและไฟเย็นยิ่งใหญ่อลังการค่ะเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นกันมานานแล้วนะคะ รอคอยนะคะ
วันนี้ด้วยวันนี้ด้วย
โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ นายเอกวัฒน์มากสุขผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามได้กล่าวรายงานพิธีปิดการแข่งขันและขอเรียนเชิญ ประธานขึ้นแท่นพิธีกล่าวให้โอวาทและปิดการแข่งขันขอเรียนเชิญค่ะ
สมาชิกนะคะสมาชิกเชิญทางนี้นะคะ นักกีฬาตั้งแถวนะคะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ความยิ่งใหญ่อลังการใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
เรียนนายอุดมชัยภักดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขัน รองนายก เลขานายก ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสอบตทั้งสิบหมู่บ้าน ผู้อำนวยการทั้งสี่โรงเรียน คณะครูผู้ปกครองนักเรียนรวมไปจนถึง แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายเอกวัฒน์มากสุขผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนควนดินแดงมิตรภาพที่หนึ่งเจ็ดสามรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหอนประธานกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาชะอวดสี่ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬารู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน กีฬาครอบครัวอุ่นใจ ต้านภัยยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ การแข่งขันกีฬาครอบครัวอุ่นใจ ต้านภัยยาเสพติดประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มีสถานศึกษาเข้าร่วมแข่งขันจำนวน ห้า แห่ง